สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบต อันนี้เป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็แบตตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ตูดชาร์จชาร์จเข้า 2.0 นะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มสั่นทำงาน เดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้ว แล้วก็สแกนใบหน้ากัน
บนโต๊ะพี่ก็ไม่มี
สแกนนิ้วได้นะคะ สแกนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังกัน เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ แฟลชใช้งานได้ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คลำโพงบนลำโพงล่างแล้วก็เซ็นเซอร์กัน
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน137 โทรฟรีค่ะ ยกเลิก SMS โฆษณาทั่วไป กด1
ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ทำงาน
กด2ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษจาก AIS กด 3
ลำโพงล่างใช้งานได้ จอตัวนี้จะแตกบริเวณด้านบนอันนี้แตกมาอยู่แล้วนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ